เจริญรุ่งเรืองในนาทีการงานครับผม คิดเงินขอให้เป็นเงินครับ คิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ สำหรับการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
โอ้โห แท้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 ไม่ได้เห็นพ่อกันใช้รถเนาะ
เห็นเลย โอ้ย ไปงานเลยครับ
บางพี่บอก ไก่
ไม่ไกลหรอก
ไปเล่นแถวลักสีได้บอก
ไปบาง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 พี่ดีกว่า
โอ้ไก่โพดเนี่ย ไก่อยู่
โอ้คนหลายด้วยเนาะ
เป็นไงยายหมานบ่ พอได้ค่าหมากค่าผู้
จ้าพ่อได้ข้ามาครับผู้ พ่อได้ซื้ออยู่ซื้อขนมให้หลาน
พอได้เติมน้ำมันกับวาโลด
โอ้พ่อได้ตันพ่อได้ตันน้ำมัน
เติมน้ำมัน ขอบคุณเอเชียเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับวันนี้พาช่วยพาม่วนเจหลีพาเพลิน
เอเชีย
มืออื่นแม่กำลังใจกันหลายอยู่ตลาดโชคอำนวย
มืออื่นยุโรปเอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้โหมื้อนี้เอเชียจี โอ้ผู้สาว แต่ก็บอกไม่ได้มาทายผู้สาวหรอกพี่น้องช่วงนี้เมียมานะผมคือตะกี้ดอก
ตะกี้กระทายให้เก่าหั่นล่ะ
กระบู ชมเอ่ยชมงามอารามเจเลตะลึง
ขัดชุบมีผัวเขาประกาศเฮ็ดได้แน่นี่
พ่อ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องบีบีค่ะ โสดค่ะ
ผู้ใดยกร่างให้
ยกเองค่ะ นี่ไง
เดี๋ยวมืออื่นจะถ่ายคลิปว่าใครยกลังให้บีบี
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
จ้า เดี๋ยวพ่อถ่ายให้เลย
ลายคันว่าสวยบ่มีคนยกไข่เลย
อ่า
พ่อการชัยไม่เคยโปรโมทน้องบีน้องบี
ก็โปรโมทอยู่นี่ไง
น้องบีโสดนะคะ
บอกเหลือง
โอ้คนละอันเนี้ยอยู่คนไหนลูกสาว โอ้โห
ไปญี่ปุ่น
ไปสิแต่ใครหนีเนาะ
อ่า
ถือผ่านถือผ่านหนึ่งสอง มาแบบนี้
หนึ่งสองสาม
บอ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะผู้ใดไทยรูปเร็ว ครับผม รับกัน
อันนี้ผมนี่บอลเลยไปเลยว่า
มาถึงกี่ทุ่ม
มาถึงที่3 ทุ่ม
มา
เฮ้ย4 ทุ่มผมออกมา3 ทุ่ม
พ่อจับมือเนี่ยเนี่ยไม่โชว์ไม่มาเนี่ยเรา
เอาท้ายตัวเมียไอ้
เหนียว
มันลงมาแล้ว
มือคืองาม มือคืองาม
สมัยมากครับมันเข้าหก มาเลยทายกับน้องคนรอบ
สวัสดีครับ มื้อน ให้กันไปด้วย เจอกันที่ตลาดโชคอำนวย สาวร้อยผมเคยไปรู้น้องเนี่ย ยังไม่รู้ อยู่หมู่ใดนะอยู่บางที่อยู่อย่าง
<laughs> เกือบเลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันที่3เจอกัน ยังสุดเฟสที่3 ธันวา
โอ้เหลื่อมเหลื่อมโอ้เหลื่อมตา ป้าดทางนี่
เบิ้งซูมือ
ขอบคุณครับ
ครับ เบิ้งไลที่ไลเบิ้งคลิปเก่าท่านเบิร์ดอยู่
ช่องยูทูบน้ำนะครับ ตั้งใจกันด้วยดีตลอดมา ทุกคน มีแต่ความสุขนะครับอยู่ในความสุข ปราศจากโรค บ่
ไป มา ไปทางไหนไปทางนี้ดีกว่า พูดพูด ไปทางคุณ ตรงไปเลยตรงไปเลย
ว่าแล้ว
ลองหลมปอกนะ
เป็นเพลงหลงปอก
<laughs>
ซ่อนคือหยังนี่ ได้นำหาเอาได้แต่ละมือนี่
พูดไปคุยกันอยู่คลินิกคุณ ขาเป๋ไปคุยกันอยู่คลินิก
อยู่รถซอย อยากซอยอยู่แต่ว่าซอยบ่ได้อีหลี แม่นแต่ว่าซอยบ่ได้อีหลีเจ็บขา
ผู้ใดก่อน รถรับเป็นอย่าง
รถตกลม
พ่อลุงใช้เดี๋ยวนี้
นี่ล่ะพ่อใหญ่ลุงสไลเดอร์นี่ล่ะ
เอ้า เอาจะมามือไหน
เป็นหยัง รถเป็นหยังหยังตกลมตกลุม
เสียใจอีหลี
ตกลงมือไหน เดี๋ยวนี้นี่บ่
ไอ้การใช้เราแต่งงานไอ้การใช้ผู้นึงเรามีน้ำใจ
แมนแมนคอยกับเสียนุ่น
ข่อยกับเสียนนท์
ซุ่มสันใหญ่นี่ไหม
เราเป็นคนมีน้ำใจเด้ไอ้การใช้อะ
ซุ่มสันใหญ่นี่คอยเลย
สามแยกเนาะขี่ล่วงเลยลงมาซุปบ้าง
แม่หน่อยก็โอเคได้สันแล้ว
แม่หน่อยผมดันขึ้น
ก็เลย ก็อยู่
ต้องมาใส่แม่หน่อยบอกแล้ว
อ่ะ
ความดันเขาความดันนี่แหละ
ความดัน
บอกแล้วให้เอายามานำยามานำ
ไปแนะนำมาเจาะเอาไม้ซะ
เออ
แค่นี้ก็รักษามันคุ้มตัว
หาเงินในมือละเป็นแสนขี่รถห่างมัน
คือได้หุ่นยนต์รถห่างเลย คือไม่ว่ามึงเลย
พบกันคลิปหน้าครับ